สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มันนี้ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับพี่วันค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาผีเด็กน้อยมาบอกห้าสองห้าสองเข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชมงวดนี้พี่วันฝัน ฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างทาง แล้วก็มีผีผู้เฒ่ามาขอขึ้นรถนำกลางทางพอขึ้นไปแล้วรถผัดดับกลางทางค่ะท่านผู้ชม แล้วผีผู้เฒ่าก็เลยว่าจะให้เลข บอกเลขให้โชคให้ลาภเลขสองโตเม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับผีวันพร้อมๆกันค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับนวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่วันสวัสัดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วันครับสวัสดีคร บ
โอ้ยหาสองตรงเป๊ะเลยเนาะนวันเนาะ
มาตรงๆเลยบ่ต้องกลับยาก
เบิ่งครับผม เลขตัวเดียวอีหลีเด้
ผีเด็กน้อยมาบอกครับ
หาสองตัวเดียวสามตัวตัดกับบ่แม่นเลยครับหาสองเข้าตรงตรงๆตัวเดียวเลย เป็นผีเด็กน้อยเนาะมาบอก
ค่ะ ค่ะ
งวดที่ผ่านมาอืมหาจังคนนี้บ่มีอีกแล้วครับผม เอางวดนี้บัดนี้นวันเนาะงวดนี้ฝันว่าจังไดนวัน
ฝันว่าขึ้นไปเก็บเห็ด
ขึ้นไปเก็บเห็ด
แม่อยากเห็ดปวก
อืมเอาบอกเลยครับผมบอกเลย
ขึ้นไปเก็บเห็ดปวกก็มีคนเขาขี่นำอีก
เฮาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไป
แม่นจ้ะ
สิ สิไปภูไปเก็บเห็ดปวก
จ้ะ
บัดนี้ไผมาขอขี่รถนำ
ผู้เฒ่า ไอ้เด็กน้อยบ่ได้ โอ้ เด็กบ่แม่นเด็กน้อยดอก คือไอ้ผู้ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าคล้ายๆว่าสิไปขอขี่รถไปนำแหน่สิไปเก็บเห็ดคือกันจังซี่นี่บ่
จ้ะ
เอาเลยนะวันเว้าต่อเลยครับผมจังไดอีกครับผม
เก็บเห็ด ไอ้เขาก็ว่าแม่ใหญ่ขอขี่นำแหน่ ไปเก็บเห็ดก็เลยเลยให้เราขี่ไป
อืม
ไปนำกันไปกลางทางรถก็เลยไปบ่ได้อีก
ไปฮอดกลางทางรถดับ
แม่นจ้ะ
จังซี่บ่
จ้ะ
อืม
ไอ้รถดับก็เลย โอ้ยแม่ใหญ่รถไปบ่ได้แล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะฮะว่าโอ้ยเดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวใหญ่แม่ใหญ่จะย่างไประวังสิ
อื
นางก็
ม
แม่ใหญ่ย่างไปเดี๋ยวแม่ใหญ่จะให้เลขให้โชคให้หมานดอกแล้วก็ให้เขียนเลขใส่มือให้นำจ้ะ
เขียนเลขใส่มือให้เลย
แม่นจ้ะ
อ๋อเดี๋ยว ก่อนจะบอกเลขให้พ่อเที่ยงถามน้อยหนึ่งคุณยายผู้เฒ่าที่ขอไปนำนี่สิไปเก็บเห็ดคือกันนี่ เป็นพี่น้องเฮาบอกหรือเป็นคนหูจักกันบ้านไกลเรือนเคียงอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันบ่
บ่รู้จักกัน
บ่จักเลย
แม่นจ้ะ
แต่หูจักแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าแม่ยิ่ง
จ้ะ
อืม ขอขึ้นไปนำ
จ้ะ
ความตั้งใจเราก็จะไปเก็บเห็ดคือกันนั่นละ
จ้ะ
เป็นหยังพอเที่ยงคือเว้าหลายครับผมเพราะว่าบางคนความฝันก็จริงอยู่เพิ่นบ่แม่นนักแสดงครับผมบางเที่ยก็เว้ากุ๊กกุ๊กกากาน้องบ่แอมเนาะ
ครับผมพอเทื่องกันครับ
เราเรื่องให้พี่ให้น้องฟังบ่ค่อยอันนี้ปานใดครับผม
ครับ
พอเที่ยงก็เลยต้องเว้าเสริม ก็ไผอยากว่าให้ก็บ่ว่ากันครับผมพอเที่ยงก็ยอมรับเอาเพราะว่าพอเที่ยงก็เว้าหลายเนี่ยเพราะอยากให้พี่ให้น้องเข้าใจในความฝันของเพิ่นแต่ละคนเฮา
ครับผม ครับผม
เนาะ
ครับผม
โอ้ไปฮอดกลางทางแล้วรถดับเลย
แม่นจ้ะ
อืมเพิ่นก็ลงรถเพิ่นก็ว่าเออมาซ้ำนี่ก็ดีแล้วล่ะ
จ้ะ
ก็เลยให้โชคให้ลาภมา
ให้โชคให้ลาภมาแล้วก็เลยเขียนเลขใส่มือว่า สี่สี่ศูนย์จ้ะ
สองตัว
แม่นจ้ะ
หางเดียว
ครั้งเดียว
ห่วย
สี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์หางเดียวครับผม เขียนใส่มือ ห่วยมันให้มีมือมานำเหรอบ่าวแอมงวดนี้
ครับ <laughs>
มีมือมานำเลยมันสิ
ครับผมแม่น
บ่แปลได้สามตัวอยู่บ่ <laughs> อาจจะเอามาเทียบแปลหลายอยู่แล้วเนาะ
<laughs> ย่านย่านครับคันถ้าสิแปลสามตัวก็ ลองเบิ่งครับ
ห้าสี่ศูนย์บ่
มันก็สิเป็นจังซั่นตัวเนาะ
พอเทื่องลองแปลเบิ่งครับ
ค่ะ
อืม
เขียนใส่มือมันก็ต้องเป็นห้าสี่ศูนย์ตัวเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทะเบียนรถตัวไหนครับ ทะเบียนรถ
เออ
นี่ทะเบียนรถก็ สองสองแปดสองสองแปดห้านี่แหละจ้ะ
สองแปด
สองแปดห้า
สองแปดห้าสามตัว
ห้า อืมสามตัวสองแปดห้า
สองแปดห้าทะเบียนรถครับ
ทะเบียนรถเด้อครับผมแต่ว่าสี่ศูนย์นี่เพิ่นเขียนใส่มือ
ครับเขียนใส่มือแล้ว
มือนี่แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาเองบ่เที่ยงบ่แปลให้ดอกเดี๋ยวพี่น้องสิว่าให้โอ้ไปแปลหลายตัวเนาะไปว่า แต่ว่าทะเบียนรถนี่สองสี่ห้า
อายุ
ทะเบียนรถสองแปดห้า
อายุจักปีล่ะครับ
โอ้สองแปดห้า
สี่สามจ้ะ
อายุสี่สิบสามปีครับผม
อายุสี่สิบสามปี
พี่วันอายุสี่สิบสามปี
บ่เอาหรอกค่ะ
อายุบ่ดอกเนาะ
เอาแต่ทะเบียนรถกับอัน
ครับถามให้เอฟ ซี ซื้อ
อันนี้เพิ่นเขียนให้แล้วเนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
เพิ่นเขียนให้แต่ว่าบางคนไปสิถามว่าเออขี่รถไปรถมันดับบ่นั่นนึกบ่ถามทะเบียนรถแน่เพราะว่าก็เลยเขียนได้ถามให้ครับผม
<laughs> ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเขียนให้อีหลีก็คือตัวเดียวนี่ล่ะสี่ศูนย์คืองวดเดียวกันคืองวดที่ผ่านมาบอกห้าสองตัวเดียวเป๊ะๆเลย
สี่ศูนย์
ครับ
ค่ะ
นี่ครับผม
ความเคลื่อนไหวของผีเด็กน้อยเป็นจังไดครับบาดนี้มายังครับ
เพิ่นเพิ่นบ่มาอีกบ่
บ่จ้ะบ่มาอีก
อื
อื
ม
มยังบ่มาเว้ย
บ่มาหาต่องวดเนาะ
ยังบ่ทันมาเนาะ
ครับ
อันนี้มาแต่ผีผู้เฒ่า
จ้ะ
เป็นผีผู้เฒ่านะเนี่ยนะเพราะว่าคนบ่ฮู้จักกันขอไปนำว่าสิไปเก็บเห็ดคือกัน
ครับ
อ่ะ ต้องมีสามดาว
บ่มีหยังค่ะ
บ่มีหยังว่าซั่น
ครับผมเนาะ
ต้องมีสามดาวว่าสิถามคันสิถามก็สิถามว่าได้บ่ละเฮ็ดก็สิว่าแล้วจะไปแกง
ผี งวดก่อนผีเด็กน้อยมาบอกหาสอง ผีเด็กน้อยมาบอกหาสองนี่มาขอกินข้าว
อืม
พี่วันนี่ทำบุญได้ครับทำบุญให้เพิ่นยังครับนี่
ใส่บาตรเด้อ
หรือยัง
จ้ะ
เฮาใส่บาตรเฮา
ตอนนี้ทำหรือยังบ่ได้ทำครับ
ตอนนี้ยังบ่ทันได้อันนี้
ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ
จ้ะ
ยังบ่ทันได้ทำ
เอาขอให้เพิ่นมางวดมาบอกงวดนี้อีกเนาะครับจังสิมาตามอีกเทื่อหนึง
จ้ะ จ้ะ
ครับผมเพื่อเพิ่นมาอีกเนาะ
บ่ การทำมันก็บ่ยากนะเฮาใส่บาตรหยาดพกให้เพิ่นเฮาก็หยาดน้ำถึงเพิ่นเท่านี้ก็เท่าก็ได้แล้วล่ะ
ครับ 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 อันนี้เป็นงวดของวันที่สิบหกครับ
อืม
วันที่สิบหก
เขียนใส่มือให้เลยครับผม สี่ศูนย์
ครับ
ทะเบียนรถ สองแปดห้า
ครับ
ใครมากล้องแคปหน้าจอไปเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมนี่ตัวเลขของนาวัน
ครับ
ให้ต่องวดต่อวีคครับผมไผมากคอยจัดเอาครับผมเนาะ
ครับผม ครับอ่ะครับถือนะครับพี่วันให้เอฟซี
ยกให้อีพี่ให้น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งแน่นาวัน
ครับสี่ศูนย์สี่ศูนย์ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าวันค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมากก็ห้าสองห้าสองเข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ฝันเห็นผู้เฒ่าผีผู้เฒ่ามาบอกเลขเขียนใส่มือให้เลยค่ะท่านผู้ชมสี่ศูนย์สี่ศูนย์ทะเบียนรถที่ขี่ไปแล้วก็ดับกลางทางทะเบียนรถสองแปดห้าสองแปดห้าประจำงวดที่สิบหกมิถุนายนหกแปดขอให้มิโชคมิลาภต่อเนื่องกับน้าวันค่ะ ก็อย่าเพิ่งฝ้าวไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังไดถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
พี่อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชมหลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดีลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอดมานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชมเป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่านเป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงเบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ